ท่วมอีกแล้วพี่น้อง จะได้ตกดีแท้ 9 มีนา 23 เด้อพี่น้อง พายุหิมะเข้า เบิ่งติล่ะพี่น้อง อันนี้มันตกมา ตกมื้อวันอังคารเนาะ ตกคืนวันจันทร์ฮอดวันอังคาร แล้วก็มาหยุดมื้อวาน มื้อนี้ลงต่อ น่าจะสูงประมาณครึ่งเมตรพุ้นเด้อ มื้อนี้ก็สิตกเบิดมื้อ สิไปทางใดได้ล่ะพี่น้อง พุ้นเทิงภูเขาก็เต็ม อันนี้ส่องหน้าต่างบ้านเด้อพี่น้อง ออกไปทางนอกบ่ได้ พุ้น คิดว่าถนนติล่ะพี่น้อง เมื่อก่อนรถแทรกเตอร์เพิ่นก็มาเกรดให้ มื้อนี้น่าสิมาเกรดอยู่ค่ำๆ ดึกๆ พุ้นแหละ เพราะว่าเพิ่นต้องไปเอาสายใหญ่ก่อน สายในหมู่บ้านเพิ่นบ่ค่อยมาเกรดไว เพิ่นสิไปเอาถนนใหญ่ เพราะถนนใหญ่คนใช้หลายเนาะ ใช้รถหลาย ใกล้สิท่วมเฮือนข้อยแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> ส่องเอาอยู่หน้าต่างนี่แหละเนาะ แต่มื้อก่อนน่ะทั้งลมทั้งหิมะ มื้อนี้ลมน้อยๆ เห็นบ่พี่น้อง ธงปลิวน้อยๆ ต้นไม้บ่กระดุกกระดิกแล้ว แต่มื้อก่อนนั่นพายุ โอ้ หมุน ถังขยะปลิว ต้องได้นำเก็บมื้อก่อนน่ะ อยากออกข้างนอกอยู่พี่น้อง แต่ก็หนาวเนาะ เจ้าของก็บ่ค่อยสำบายนำ ก็เลยได้ถ่ายแต่หน้าต่างนี่แหละให้เบิ่ง เหลียวบ่เห็นหยัง มีแต่หิมะ <laughs> ลง บ้านข้อยอยู่เทิงเขาพี่น้อง อยู่หลังสุดท้าย ดอกไม้ก็กำลังป่งเนาะพี่น้อง แล้วก็มันก็มาลงอีก หว่างเดือนที่แล้วมันก็แดดดีอยู่เด้ ฝนก็ตกพี่น้อง ฮ้อนบวกพุ้นเด้ บวก 7-8 องศาเนาะ มาอาทิตย์นี้ลบ เมื่อวานลบ 17 มื้อนี้ก็สิอยู่ระหว่าง 17 นี่แหละ 17 18 มื้อนี้ มันก็สิปอยๆ อยู่เบิดมื้อมื้อนี้ เอาผักไปหว่านไว้พี่น้องเอ้ย หิมะลง บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดสวนผัก ท่วม ท่วม บ่ฮู้ว่าสิออกไปเฮ็ดอิหยังเนาะ เฮ็ดหยังได้ช่วงนี้ คันสิเป็นจั่งซี้ ออกข้างนอกก็มือตีนหนาวเย็น ต้องใส่ชุดหนาๆ พี่น้อง ชุดกันหนาวหนาๆ รองเท้าบูทหนาๆ เท้าบูทกับเท้าแบบกันหนาวได้พี่น้อง ถ้าบ่ซั้นออกบ่ได้ หนาวแฮง อยู่ในบ้านก็ดังไฟผิง เสียงพัดลมเป่า อยู่ผู้เดียวก็เหงาแหละพี่น้องเอ้ย แต่นั่งส่องแต่หน้าต่างนี่แหละ ส่องทางคนสิมาหา <laughs> อยากหนีหนาวไปเที่ยวฮ้อนบ้านเฮาเนาะพี่น้อง สิพาไปสัมผัส หมายึดโซฟาข้อย มื้อนั้นข้อยก็มากวาดออกละเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องนี่ หน้าบ้าน ตอนนั้นเต็ม เห็นบ่ สูงเกือบฟุตหนึ่งพี่น้อง มันตกมื้อก่อนเนาะ ขาวจันพาน บ่แม่นน้ำแก่งเด้นี่พี่น้อง <laughs> อันนี้คือหิมะนะคะ โพดสวนผักข้อย ตกได้ตกดี แต่มื้อนี้บ่เห็นกวางแล่น ซุมื้อกวางสิออกมาดุดกินหญ้า มันมาเคลียร์ เคลียร์สโนว์ออกเนาะ เคลียร์หิมะออก มันก็ดุดกินพี่น้อง แต่ว่าอยู่เฮือนหลังสีเหลืองทางพุ้นเพิ่นเอาอันนั้น อาหารมาให้มันเนาะ มันก็มากิน กินแล้วมันก็แล่นมาทางพี้ละพี่น้อง มันแล่นมากินหญ้าทางพี้ หน้าร้อนนี่ก็เขียวงามพี่น้อง หน้าหนาวก็ขาวจันพาน <laughs> คลิปนี้ก็แค่นี้นะพี่น้อง เดี๋ยวคอยติดตามคลิปใหม่